เบิ่งแล้วครับพี่น้องครับ ดูแล้วสองอันครับ นี่ครับ ฮารุฮาราครับพี่น้องเอ๋ย หรูหรามากๆ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะพี่น้องเป็นจังไดเนาะค่ะโชคหมานกันแน่บ่ค่ะพี่น้องค่ะดีใจนำคนที่โชคที่หมานที่ได้โชคได้ลาภกับลูกสาวเนาะค่ะค่ะมันมีคลิปคลิปหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่หลายๆคนก็ได้ถ่ายไว้ค่ะหลังจากเต้ยลาแล้วก็จะแยกย้ายกันกลับที่พักเนาะค่ะหรือก็เดินทางไปอีกที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะช่วงนั้นหลายๆคนก็ทยอยกันกลับศิลปินก็ทยอยขับรถกลับเนาะค่ะ พอดีรถแม่แป้งมาค่ะพี่น้องก็มีการหยอกแม่แป้งค่ะแดนเซอร์ก็ได้ไปเต้นอยู่หน้ารถของแม่แป้งเนาะค่ะตัวนี้ล่ะอุ๋งอิ๋งก็อยู่แถวนั้นล่ะค่ะก็เลยมาม่วนนำหมู่ค่ะพี่น้องแล่นมากดแตรรถแม่แก้มค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพกันเนาะค่ะ
แม่เอาไหม เอาไหมแม่เอาไหมเอาไหมนะ เออ
เอาไหมครับ
เออเอาไหมเร็ว
แต่ไม่จังหวะจังหวะขอจังหวะ
เออ
เจ้าเป็นนักดนตรีบ่ได้อีหลีแม่
ตัวนี้เด้อค่ะ ตัวนี้เด้อ ตัวนี้เด้อ ตัวนี้ตัวนี้ล่ะนี่
ใช่
งวดนี้เบิ่งเลยจะได้กับตัวนี้
เออ
จะได้กับตัวนี้
อะไรนี่งง
เออ
ไป
แม่แล่นหนีหมดแล้ว
เอาละ
เข้าป่าหมดแล้ว
เออ
จะได้กับตัวนี้งวดนี้
อุ๋งอิ๋งยังว่ามีโอกาสเป็นนักดนตรีได้อยู่
นี่ล่ะค่ะพี่น้องบ่ว่าอีหลาไปเล่นรถคันใดเนาะค่ะอีหลาไปใกล้รถคันใดอีหลาไปเขียนหลังรถคันใดค่ะพี่น้องทะเบียนรถคันนั้นบ่เคยพลาดเลยค่ะอันนี้ไปกดแตรเต็มๆเลยค่ะพี่น้องกดแตรเต็มๆรถของแม่แก้มเลยค่ะก็รถแม่แก้มก็เลยมาเต็มๆเลยค่ะพี่น้อง966ก็ดีใจนำค่ะพี่น้องดีใจนำผู้ที่มีโชคมีลาภเนาะค่ะผู้ที่โชคที่หมานค่ะพี่น้องค่ะดีใจนำค่ะค่ะหลายๆคนก็บ่แน่เนาะค่ะพี่น้องไลฟ์สดของประกันชัยมื้อแลงนี่อาจจะรับโทรศัพท์แทบบ่ทันเลยก็ได้ค่ะพี่น้องอาจจะจดนำจนแทบบ่ทันเลยก็ได้ค่ะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้บ่มีงานทำการแสดงเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่างานถูกยกเลิกค่ะเพราะว่าพายุเข้าทางภาคอีสานเนาะค่ะ ก็เลยงานก็เลยถูกยกเลิกไปค่ะ แต่ว่าสมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะก็มีการซ้อมใหญ่ค่ะพี่น้องเป็นการซ้อมโชว์ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็โชว์ของพระเอกออฟสุรพลเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นโชว์ใหญ่ที่จะใส่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเพื่อจะทำการเปิดฤดูกาลครั้งที่2ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะพี่น้องอยู่ที่ตลาดเมกาเซฟจังหวัดร้อยเอ็ดมื้ออื่นค่ะพี่น้องค่ะส่วนมื้อนี้ก็เป็นการซ้อมค่ะซ้อมโดยเฉพาะโชว์ค่ะโชว์ใหญ่ๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะใส่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนาะค่ะเพิ่นมีกลุ่มปิดนำค่ะพี่น้องค่ะกลุ่มปิดก็อยู่ในที่ราคา139เนาะค่ะสามารถที่จะทักไปได้ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับผู้ใดที่บ่สามารถเดินทางไปให้กำลังใจอยู่หน้าเวทีได้เนาะค่ะพี่น้องส่วนผู้ใดอยู่ไกลก็สามารถเดินทางไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่หน้าเวทีได้ค่ะพี่น้องค่ะอยู่ที่ตลาดเมกาเซฟจังหวัดร้อยเอ็ดในมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องในวันที่17ค่ะ ในส่วนความก้าวหน้าของบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะส่วนที่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นออฟฟิศที่ต้อนรับพ่อๆแม่ๆแล้วก็ใช้ในการจำหน่ายสินค้าของรัตนาพรแบรนด์เนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็สำเร็จไปเกือบ 100% แล้วค่ะเหลือติดกระจกในช่องกลมๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้เดินไฟติดไฟแล้วเรียบร้อยทาสีแล้วเรียบร้อยสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันนิดนึงเนาะค่ะ
ใส่แล้วนะครับ ใส่ฟืนใส่ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ติดไฟแล้วนะครับ จะมาเปิดได้หรือเปล่าจะลองซ่อมเปิดครับ นี่ครับเปิดเบิ้งแล้วครับพี่น้องครับ ดูแล้วสองอันนะครับ นี่ครับ ฮารุฮาราครับพี่น้องเอ๋ย หรูหรามากๆ คือเหมือนคนรวยนะพี่น้องเอ๋ย อยู่กับบ้านคนรวยเลย ไฟสองอันนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ
พอติดไฟแล้วก็สวยงามเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเหลือแค่กระจกใส่ตรงวงกลมแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องสวยค่ะค่ะยิ่งเปิดไฟเบิ่งนี่ยิ่งสวยเนาะค่ะขนาดพอสร้างเพิ่นเปิดช่วงนั้นยังบ่ค่ำเลยค่ะพี่น้องถ้าค่ำแล้วนี่คือสิสวยงามค่ะค่ะพอสร้างเพิ่นยังออกปากเลยค่ะพี่น้องว่าเหมือนบ้านคนรวยเลยค่ะพี่น้องค่ะจากคลิปของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องพวกเราสวยงามเหมือนบ้านคนรวยเลยค่ะสวยอีหลีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดที่จะเดินทางไปร่วมงานกฐินบ้านของอีหลานี่ก็จะได้ไปเห็นของจริงเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนผู้ใดสิซื้อบัตรงานกฐินบ้านของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องก็ยังสามารถสั่งซื้อเข้าไปได้เนาะค่ะ เพราะว่าพ่อเอกเพิ่นก็ยังรับอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ยังรับที่จะส่งให้อยู่ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่บ่สามารถเดินทางไปได้เนาะค่ะ ส่วนผู้ที่สามารถเดินทางไปได้ก็ไปร่วมงานได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 30 ก็คือฟังลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องแล้วก็แต่ว่าเป็นเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งก็บ่มีปัญหาอิหยังเลยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามาตรฐานเดียวกันกับเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยค่ะ เนื่องจากว่าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาจจะเดินทางมาบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยใช้เวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ตอนนี้ละครสงครามหมอลำก็กำลังม่วนเนาะค่ะพี่น้องหลายๆคนก็ติดหนึ่งในนั้นก็คือป้าแขกค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มต้นที่จะเฝ้าเนาะค่ะพี่น้องเฝ้าหน้าจอเพื่อที่จะเบิ่งลูกสาวว่าลูกสาวจะได้ออกมาในฉากใดแน่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กลายเป็นติดละครสงครามหมอลำไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้เบิ่งบทบาทของศิลปินหมอลำเนาะค่ะพี่น้องที่ได้ไปร่วมแสดงในเรื่องสงครามหมอลำนี่หลายๆคนค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนค่ะได้เริ่มออกมาแล้วค่ะพี่น้องส่วนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะพี่น้องอีกคนหนึ่งที่ยังบ่ได้เห็นออกฉากนี่เนาะค่ะพี่น้องสำหรับสงครามหมอลำก็คือพระเอกวัดศิวดลค่ะ ส่วนมื้อนี้พวกเราก็ได้เห็นบทบาทของพระเอกบอยศิริชัยแล้วเนาะค่ะ ค่ะก็ถ้าเบิ่งอีกต่อไปค่ะพี่น้องว่าพระเอกวัดศิวดลเนาะค่ะ จะได้ออกฉากตอนใดค่ะพี่น้อง ค่ะช่วงที่ผ่านมาค่ะ เป็นฉากที่มีการบู๊กันเนาะค่ะพี่น้องมีการตบตีกันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องค่ะพี่น้องค่ะ รุ่นพี่ที่อยู่ในวงแล้วก็เจนใหม่เนาะค่ะ ก็คือบิวจิตค่ะพี่น้องกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ ช่วงนั้นก็พ่อๆแม่ๆ FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เป็น Talk of the Town เลยค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนหลายๆคลิปก็ได้เอาไปเว้าถึงคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องหลายๆคนก็ได้ไปแซวบิวจิตค่ะ ค่ะบ่เว้นแม้กระทั่งอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้บอกให้บิวจิตนี่ต้องระวังตัวแล้วค่ะเพราะว่าไปตบอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเพราะว่า FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลายค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็กำลังม่วนค่ะแต่ถ้าเบิ่งต่อไปเนาะค่ะพี่น้องว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งจะมีฉากในละครเรื่องนี้อีกบ่ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ